สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวีซ่า transit หรือวีซ่าทางผ่านของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ว่าวีซ่า transit เนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงต้องทำวีซ่าชนิดนี้ เดี๋ยวคุณรตีเล่าให้ฟังค่ะ สืบเนื่องมาจากคุณรตีได้ plan การเดินทางท่องเที่ยวในปีหน้าว่าจะไปประเทศชิลีนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเครื่องบินไว้เรียบร้อยนะคะ แต่การเดินทางของพวกเราเนี่ยเริ่มจากประเทศเยอรมนี แล้วบินไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินฮิวสตันในรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงต้องมีวีซ่า transit เพราะว่าที่สนามบินแห่งนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะบินไปต่อเครื่องหรือไปเปลี่ยนเครื่องไปที่ไหนก็ตาม ไปประเทศอะไรต่อก็ตาม จะต้องมีวีซ่า transit หรือวีซ่าทางผ่านนะคะ คุณรตีเลยมีความจำเป็นที่ต้องทำวีซ่า transit นี้ เพื่อที่จะบินต่อไปยังประเทศชิลีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวีซ่า transit หรือวีซ่าทางผ่านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีขบวนการมีขั้นตอนการทำยังไงยุ่งยากแค่ไหนนะคะ คุณรตีเนี่ยทำวีซ่าตัวนี้ออนไลน์นะคะ โดยเริ่มจากเราเข้าไปในเว็บไซต์ของสถานทูตสหรัฐอเมริกาที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี แล้วเราก็เข้าไปดูในช่องวีซ่านะคะ วีซ่ามีหลากหลายวีซ่าให้เลือก วีซ่านักเรียน วีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าอะไรต่างๆ แต่เราไปเลือกที่วีซ่า transit นะคะ หลังจากนั้นเราก็กรอกรายละเอียดของเราทั้งหมดที่เขาต้องการนะคะ อันไหนที่มีความจำเป็นต้องกรอก เราต้องกรอกรายละเอียดลงให้หมดนะคะ ในเรื่องราวของเราเรื่องส่วนตัวของเราทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เรากรอกใบคำขอหรือแบบฟอร์มคำขอ พร้อมกับแนบวันนัดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ส่งไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้รับอีเมลตอบกลับมา ว่าเขาได้รับใบคำขอของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนัดตามนี้ confirm นะคะ พอถึงวันเวลาที่เรามีนัดสัมภาษณ์วีซ่า transit นี่นะคะ ที่สถานทูตอเมริกาประจำ กรุงแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี เราก็เดินทางไปนะคะ วันนั้นคุณรตีมีนัดเวลา 7:30 น.คุณรตีก็ไปแต่เช้าเลยค่ะ ไปถึงหน้าสถานทูตเนี่ย ยังไม่7โมงด้วยซ้ำไปนะคะอีกประมาณ10นาที7โมงประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีแยกเป็น2ช่องนะคะช่องด้านหนึ่งสำหรับคนที่มีสัญชาติอเมริกัน อีกช่องด้านหนึ่งคือคนทั่วไปที่ขอวีซ่าหรือสัมภาษณ์วีซ่าก็มาเข้าแถวอีกช่องหนึ่งนะคะคุณรตีก็ไปเข้าแถวตรงในช่องที่ไม่ใช่สัญชาติอเมริกันแล้วก็เป็นช่องที่ ขอวีซ่านี่นะคะก็ยืนเข้าแถว ตอนเราไปถึงใหม่ๆเนี่ยคนไม่เยอะนะคะมีคนที่เข้าแถวในช่องนี้แล้วประมาณ 4-5 คน พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่เขาเริ่มทำงานนะคะในช่องของคนที่สัญชาติอเมริกันเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณ 7 นาฬิกานะคะเขาก็เรียกละ ส่วนช่องที่คุณรตียืนอยู่เนี่ยคือช่องไปขอวีซ่านี่นะคะเขาจะเริ่มเรียกประมาณ 7:30 น.คนก็เริ่มทยอยมาเข้าคิวเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอถึงคิวของคุณรตีที่เข้าไปเราก็เตรียมนี่ค่ะแบบฟอร์มอันเนี้ยที่เรากรอกส่งออนไลน์ไปแล้วนะคะแต่เราปริ้นออกมาถือไปด้วยแล้วก็พาสปอร์ตของเรา พอไปหน้าต่างตรงนี้นะคะเขาก็บอกรายละเอียดว่าให้คุณ ไปตรงนี้นะเข้าไปตรงนั้นตรงนี้ไปช่องที่เท่านั้นเท่านี้เมื่อคุณเข้าไปข้างในเขาก็จะบอกนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหมือนเอาบัตรคิวแนบให้เรา หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินเพื่อที่จะเข้าไปในตัวอาคาร ตอนจะเข้าไปในตัวอาคารเนี่ยเราต้องให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจเช็คเราก่อนนะคะพวกโทรศัพท์มือถือปิดให้เรียบร้อยส่วนถ้าใครมีกระเป๋าใบใหญ่หรือมีแล็ปท็อปเขาไม่อนุญาตให้เอาเข้าไปนะคะคุณจะต้องเอากระเป๋าใบใหญ่ของคุณหรือแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์นี้นะคะเอาไปฝากไว้เขามีจุดรับฝากอยู่ที่หนึ่งเป็นของเอกชนต่างหากนะคะไม่เกี่ยวกันกับสถานทูต เอาไปฝากไว้ตรงนั้นค่ะก็อยู่ไม่ไกลจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องกลับมาเดินเข้าไปข้างใน ตอนเดินเข้าไปข้างในนี่ค่ะเหมือนเราเดินผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ที่สนามบินอย่างไงอย่างนั้นเลยค่ะอันเดียวกัน เสื้อแจ็คเก็ตเข็มขัดอะไรเนี่ยถอดออกให้หมดนาฬิกาโทรศัพท์มือถือปิดให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เข้าไปตัวเราก็ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เหมือนกันนะคะเดินผ่านเข้าไป พอเข้าไปข้างในนะคะ ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เข้าไปแล้วอุปกรณ์ของเราก็ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์เข้าไปแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาจะเปิดกระเป๋าเช็คอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามีโทรศัพท์มือถือมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละอยู่ในกระเป๋าเราเขาก็จะเอาออกมาใส่ตะกร้าเล็กๆไว้นะคะ พวก ที่ของเป็นของเหลวประมาณนี้เขาก็จะออกหมดนะคะเอาใส่ตะกร้าเล็กๆไว้แล้วก็เอาหมายเลขมาให้เราว่าตอนคุณกลับออกมาคุณเอาหมายเลขนี้มารับเอาสิ่งของของคุณคืนนะคะ หลังจากนั้นก็เดินไปที่อีกอาคารหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันแต่เดินออกไปนอกอาคารตรง ตรวจ security นี่นะคะที่ รักษาความปลอดภัยตรงนี้ที่เอ็กซเรย์ตรงนี้นะคะแล้วพวกเราก็เดินออกไปอีกอาคารหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปตามช่องที่เขาบอกนะคะซึ่งในหน้าต่างที่1ตั้งแต่ครั้งแรกก่อนจะเข้าไปนะคะเขาบอกว่าให้ไปที่หน้าต่างที่3ถึง7นะคะเรามองดูหน้าต่างไหนว่างเราก็เข้าไป พอเข้าไปตรงนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากเขาก็เช็คเฉยๆแล้วบอกเราต่อไปว่าไปที่หน้าต่างถัดไปนะคะเพื่อไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะเราก็ย้ายไปอีกหน้าต่างถัดไปอีกนะคะก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะก็เหมือนพิมพ์ลายนิ้วมือเข้าเมืองไทยอะค่ะตอนที่พวกเราอยู่สนามบินนะคะพิมพ์ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกเราอีกว่าเราได้หมายเลขอะไรอย่างคุณรตีเนี่ยได้รหัสตัว U นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เดินตามเส้นไปรอที่เคาน์เตอร์หรือรอที่หน้าต่างตัว U แถวนี้หมายเลขที่เท่านี้ถึงเท่านี้เขาก็จะบอกพวกเราก็เดินตามเส้นที่เป็นตัว U มา ยืนรอเข้าคิวนะคะตรงนี้แหละค่ะจะเป็นการรอสัมภาษณ์นะคะพอถึงคิวของเรานะคะเราก็เข้าไปสัมภาษณ์ คำแรกที่เจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์คุณรตีนะคะเขาก็ถามว่า เอาคุณจะไปเที่ยวประเทศอะไรนะคะคุณรตีก็บอกว่าไปเที่ยวชิลี เขาก็เลยถามว่าคุณเคยไปอเมริกาไหมก็บอกว่าเคยเขาถามว่าเคยไปบ่อยไหมเคยไปกี่ครั้งคุณรตีก็บอกเคยไป3ครั้งแล้วเขาก็ถามครั้งล่าสุดไปที่ไหนคุณรตีก็ตอบว่าครั้งล่าสุดไปที่ลาสเวกัส แล้วก็ถามว่าไปเมื่อไหร่คุณรตีบอกฉันจำไม่ได้ว่าฉันไปเมื่อไหร่นะคะก็ แล้วเขาก็ถามว่า คุณอยู่เยอรมนีคุณแต่งงานหรือยังก็บอกแต่งแล้ว ทำงานอะไรเขาถามก็บอกว่าไม่ได้ทำเกษียณแล้วนะคะเขาก็ถามว่าแล้วคุณทำงานอะไรมาก่อนก่อนที่คุณจะเกษียณก็บอกว่าฉันเป็นครู แต่อยู่ที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นครูอยู่ที่เยอรมนี แค่นั้นนะคะแล้วก็หัวเราะคือเจ้าหน้าที่ทุกช่องทุกหน้าต่างนะคะเขา friendly นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีนะคะไม่มีใครมาดุเลยไม่มีเสียงดุนะคะไม่เสียงก็ไม่กร้าวไม่อะไรคือเป็นมิตรเสียง friendly ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนนะคะที่บริการเราอยู่ตรงเนี้ย หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าโอเควีซ่าของคุณ approve นะ approve ในที่นี้ก็คือผ่านนะคะคืออนุมัติแต่ว่าคุณ ต้องรออีเมลจากทางเราก่อนว่าให้คุณมารับพาสปอร์ตคืนได้วันไหน นะคะ คือหมายความว่าบอกว่าวีซ่าเราผ่านนะคะแต่ว่า เรายังไม่ได้พาสปอร์ตคืนในตอนนั้น เขาคงสแตมป์ก่อนนะคะก็คงเป็นประมาณนั้นในการไปขอวีซ่าทั่วๆไปไม่ว่าวีซ่าประเทศอะไรก็ตามหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วทราบแล้วนะคะว่าได้รับวีซ่าเรียบร้อยแต่ว่าพาสปอร์ตของเราเนี่ย เขาเก็บไว้ นัดให้เราไปรับอีกวันหลังเขาจะมีอีเมลแจ้งมานะคะว่าให้ไปรับพาสปอร์ตคืนได้เมื่อไหร่ ปกติเขาบอกว่าไม่เกิน7วันทำการนะคะแล้วคุณรตีก็เดินออกมา ที่จุดเดิมนะคะจุดรักษาความปลอดภัยเนี่ยจุดที่เขาเอ็กซเรย์เรานี่นะคะแล้วก็เอาหมายเลขเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเพื่อขอรับสิ่งของของเราคืน จากนั้นเราก็เดินออกมาเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังจากที่คุณรตีเดินออกมานะคะตรงด้านหน้าทางเข้าด้านนอกตรงติดถนนนี่นะคะที่คนยืนรอเข้าแถวเพื่อจะเข้าไปข้างในเนี่ย ในช่องที่คนขอวีซ่าเนี่ยแถวยาวเลยนะคะไม่ต่ำกว่า100-200 เมตรละค่ะนะคะถ้าใครเคยไปที่ประเทศไทยถ้า สถานทูตอเมริกาหรือสถานทูตเยอรมันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นคนเข้าแถวรอเยอะมากค่ะในตอนเช้าๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันคนก็เข้าแถวรอยาวเลยค่ะเดี๋ยวคุณรตีให้ข้อสังเกตนะคะว่าการขอวีซ่าไปประเทศต่างๆเนี่ยเป็นยังไงที่คุณรตีทราบก็คือวีซ่าเยอรมันนะคะใครขอวีซ่าไปประเทศเยอรมนีเนี่ยหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะไม่บอกนะคะว่าวีซ่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านคุณได้รับวีซ่าหรือไม่ได้รับเขาไม่ได้บอกตอนนั้นนะคะ เขาจะนัดเราไปรับพาสปอร์ตคืนแล้วก็จะเห็นคำตอบอยู่ในพาสปอร์ตนะคะหลังจากที่เราไปรับแล้วส่วนมากเลยเขาจะนัดรับพาสปอร์ตคืน3 วันทำการนะคะ ทีนี้ส่วนของสถานทูตสหรัฐอเมริกานี่นะคะ หลังจากที่เราไปสัมภาษณ์แล้วเขาจะมีคำตอบให้พวกเราทันทีเลยค่ะว่าวีซ่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านคุณได้รับวีซ่าหรือไม่ได้รับวีซ่าในครั้งนี้เขาจะตอบตรงนั้นเลยนะคะถ้าสมมติว่าวีซ่าเราผ่านเขาก็จะเก็บพาสปอร์ตเราไว้แล้วก็บอกว่า เขาจะแจ้งให้มารับทีหลังว่ามารับวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะคะหรือที่ ประเทศไทยเขาก็จะแจ้งว่าให้มารับ ในวัน3วันทำการอะไรอย่างเนี้ยนะคะ แต่ถ้าวีซ่าเราไม่ผ่านเขาก็จะแจ้งทันทีแล้วก็คืนพาสปอร์ตให้เราเดี๋ยวนั้นเลย นี่คือการตั้งข้อสังเกตนะคะของวีซ่าประเทศต่างๆแล้วท่านใดมีประสบการณ์ในการขอวีซ่าไปประเทศอะไรบ้างคะแล้วมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและให้กำลังใจคุณรตีมาตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้คุณรตีก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน ในเรื่องราวเกี่ยวกับวีซ่า transit หรือวีซ่าทางผ่านนะคะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเผื่อมีโอกาสได้ทำนะคะสุดท้ายนี้คุณรตีก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัย และร่ำรวยร่ำรวยไปพร้อมๆกันกับคุณรตีนะคะคุณรตีขอลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ